สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเข้าป่าหาหน่อไม้ ไปแกงมื้อแลงครับ โย โย
โย
โย ฮู้ <laughs> ไปครับ เข้าป่ากันครับ อยู่ฮิมห้วยครับมื้อนี้ ป่า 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 ลุย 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 คือเบิดแหละเจ้านะ กอไผ่ข้างฮิมห้วยครับ เบิ่งครับ น้ำขึ้นครับ ฝนตกแฮงเมื่อวาน เมื่อคืนนี่แหละครับ เบิ่งน้ำครับ <coughs> เป็นได้หมอ คืออยู่บ่ บ่ทันเขาดอกครับ มีฮอยคนมาขุดเอาก่อนหน้านี้ล่ะ
โอ้ย งูหางเลย
ฮะ
ไป ไป งู งู งู
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ใส่
เอ้ย แต่กูมุดหัวเข้าไป
อีหลีบ่
เออ ดิ งูเขียวครับ
<laughs>
มาเด้อ สุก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 
ใส่อยู่ ใส่ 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 ใส่
นี่ นี่ คดอยู่นี่นะ เห็นอยู่
ใส่ปะ
พี่ทั้งเทิงพี่ มือใหม่สี่นะ เห็นบ่
โอ้ เขียวดีเลย
หัวโน่ หัวโหลนี่ไปเบิดเด้
ไป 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 นี่ นี่
หัวโรงพยาบาลมาได้นี่เลย
โอ้ ผลเลยครับ เขียวๆ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นน่ะ น่ะ เขียวๆ น่ะ นั่น เห็นบ่นั่น ไป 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 นี่เฮา นี่ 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 อุ้ย โอ้ย มัน ผุ่นเมืองในข้างเครื่องก็มีเลยนะ
อู้ เห็นได้เลย
คาบงูเบิดเลย
นี่ติ
นี่คาบ คาบงูนะ โอ้ย ไป ไป นี่ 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 นี่
ดูเอาบ่
ใช่ล่ะ นี่แล้วมานั่งสิดเบ็ดอยู่นี่เลย คืออยู่ได้นี่
คือแหละ ได้ตัวว่างอยู่แล้ว บ่ได้มันหยุดตัว
มือผูกแขนลูกทิ่วไปแล้ว สหก
เอาได้ลูกแล้ววะ
เอาไป ไม่ใช่ว่ามึงติดคุกออกมา มึงบ่รู้เรื่องหยังดอก
<laughs>
เบิ่งไอ้ทรงผมก็รู้แล้ว นี่ๆ อันเทิงๆ นั่น หักออกนำนั่นน่ะ ทางนี้ฝนตกดีๆ เด้ครับ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใด ตกอยู่บ่ น้องใหม่ยังคือเป็นยังอยู่ปะ
แมงมันคือ เลี้ยวมันคือ ภาษากลางเขาเรียกเลี้ยว
จับถึงงูเขียวเลยมึง
ป่าอยู่ อยู่ อยู่ อยู่
โอ้ย กิ้งกือก็ โอ้ย ล้มมื่น โอ้ย
เห็นได้ตากล้องข่อย
เบิ่งแน่ครับ กิ้งกือตัวบักใหญ่หนึ่ง ไปเอาไปคั่วกินแท้ หลายๆ แม่ ผู้ ไต่น้ำมือเทิง มา มา แข่งขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นนะปอก มา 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 หำ <coughs> หาปึ๊บปอกปั๊บ มันจังบ่ยากครับ เวลาเมือเฮือน ทางไหนต่อห้องไปนี่
รอไปนี่ก่อน
ฮะ
รอส่อง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามานั่งทิดเบ็ดครับ หิมห้วยนี่ หามื้อหยุด มื้อหามื้อว่างกันครับ อยากมาอยู่ครับ แต่บ่ตื่น เมาอยู่ทุกมื้อเว้ย เฮ็ดงานก็ได้
เมาอยู่ติ
โอ้ย บ่ให้ว่าแล้ว
มันกินห้องมือกู
ลงแดงอยู่บ่ สั่นบ่
กินข้าวแซ่บเด้
กินข้าวแซ่บเด้
อีหลี บ่ได้คิดอยากคิดหยังเลย
ไปครับ เลาะทางนั้นบัดนี้ อ้อมห้วย ย่างไปทางพุ้น
แดง เออ บ่แม่นแดง มดงามเฮ้ย
อะไรคือมดงาม สีดำนะบ่
เออ
ทางบ้านพี่น้อง ฝนตกอยู่บ่ครับ อยู่มุกดาหารตกดีๆ เด้อครับ ตกแต่ยามออกไปเฮ็ดงานนั่นแหละ ฝนก็ได้ แค่มันจักความคัก
เดี๋ยว ตกมาถูกต้องถูก นอนก็บ่หลับแม่ง เล่นไพ่จนฮอดตี 2 ตี 3 เปิดไฟแบบแจ้งๆ ซะ ไปบ่อยากยังเดี๋ยวอยากจะคู่บ่พืช
ได้พอแกงแล้วครับนี่
ก็ทหาร ก็ทหารหานี่
มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวเขามาจับมึงอีกได้นั่น ขึ้นมาแม่
เดี๋ยวเอาตัวใหม่ เอาตัว
มึงอยากเข้าไปอีกบ่ กินข้าวฟรีบ่มึงหรือใดมึงมักบ่
มันเอาไข่กูแจกกูอยู่ในคุกอยู่เด้ ไม่ได้ย่างหวนกว้างกูคุกอีก
เข้าค่ายพักแรม 15 วันแม่นบ่
เออ นี่นะ
งามอยู่บ่ล่ะ
งาม มีคนงาม
เบ้ย แบนเลย ไปครับ เดี๋ยวขึ้นเทิงโคกก่อนครับ ยุงหลาย โอ้ย ขึ้นไปปอกหน่อไม้ก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนั้นผาใหญ่เด้อครับ มโนรม <coughs> เดี๋ยวปอกหน่อไม้แล้วก็สิพากันเมือนะครับบัดนี้ ไปเก็บผักขาแล้วก็สิพากันเมือ ฮ้อนแดดครับ <coughs> พอดีแกงนะครับนี่
ไปครับ ก่อนสิมาตัวก็ไปห้องกันก่อน
โอ้ย จักอีแม่นหยังกัดเพิ่นแน่เด้
หมดอันนั้นดำเลยอะ
ไปครับ ไปเก็บผักขากันเฮานะครับ เก็บผักขาได้ครับบัดนี้
เออ ปักมือ
นี่ครับ ต้นผักขา มันปงบ่ทันแล้ว แขนเลย
เก็บมื้อเช้านี่ ก็มื้อวานเก็บซอยแม่อยู่ สามมื้อปงเนาะ
สามมื้อปง มีแต่ผักขาเด้อครับนี่ สวนของเสี่ยน้อย ของเซียนน้อย
เก็บไปเลย เก็บไปเลย
ไปทอดใส่ไข่ได้เนาะ ไปครับ ขออนุญาตเก็บผักขาก่อนนะครับ เจอกัน เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนเด้อครับ ฮ้อนแดดแล้ว ฮ้อนแดดแล้ว บ๊ายบายครับ